ก็โอเคนะครับผมขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ ผมก็ ตกปลา เอ เอฟ เค ถึง อ่าตกปลา เอ เอฟ เค จนตันแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะไปขายนะครับว่า ตกปลาประมาณนี้เป็นนึงเดี๋ยวผมให้ดู ตกปลาประมาณนี้มันจะได้กี่บาทนะครับ เต่าสิบเจ็ด ปลาทูน่า ห้าสิบเอ่อปลาฉลามเก้าว่ามันจะได้กี่บาทนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ เอ่อตอนนี้ผมก็รับคนเข้าแก๊งนะครับ อ่าใครที่ เลเวลเจ็ด เลเวลเจ็ดกว่าเลเวลเจ็ดขึ้นไปเนี่ย อ่าใครที่สนใจก็เม้นได้เลยนะครับ ใครที่เลเวลเจ็ดขึ้นไปนะ ผมว่าผมรับเลเวลเจ็ดขึ้นไป แล้วก็มีสูตรแก๊งให้ใส่เท่ๆแบบนี้เลย อ๋อ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ไม่ใช่
เหรอ
ทำให้แบบลดความนิดนึงนิดนึง เออตอนนี้ลาบูบูลาเบเบ้อะไรเนี่ย แม่งโคตรดังเลยนะในเซิร์ฟ Legend เนี่ย คนต้องการเยอะมากเลย ใครที่มีลาเบเบ้ลาบูบู ก็ ก็ ก็มาขายได้นะครับในทวิตอ่ะ มีคนต้องการเยอะเลย วิดูปะปะเดี๋ยวบุ้ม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  โอ้ย รถเป็นอะไรเนี่ย ล้มทุกรอบเลย เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก็พอละ ลงเลย ไปพวก นี่แก๊งอะไรก็ไม่รู้นะครับ Never Die Let's go bro. เดี๋ยวผมก็จะขายปลาทูน่าก่อน โอ้โห ราคา มันจะคุ้มไหมวะนี่
พี่พี่ขายกีตาร์กี่บาทเนาะ
อันนี้สิบเจ็ดโอ้โหแต่ละอัน
เองให้กี่บาทเลย
ราคาแม่ง drop ว่ะเดี๋ยวนี้
ห้าหมื่นไหมพี่
ได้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 
ขายดีไหมว่าปลาฉลามเนี่ย
พี่มาเนี่ยพี่
ไม่ขายนะ กูไม่ขาย
เอ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งโหลพี่พี่ขายพี่ขายนกแก้ว
ไหม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า